คำทบายและรบแบบการเซตตัวเริ่มต้น ถ้าต้องการตรงค่าเริ่มต้นของเครื่อง รามความต้องการโครงหมายบวก สวตตกดปุ่มลบสามตัวพร้อมกน กดไว้ประมาณ สิบ วินาทีแล้วไม่ต้องปล่อยมอ เมื่อตัวเลข แปด ปรากฏบนหน้าจอ สี่ ตัวบาทคนการตรงค่าเริ่มต้นสำเร็จ เมื่อไฟแสดงโหมดความมั่นคงเป็นแสดง นั่นหมายถึงโหมดการควบคุมความมั่นคง ในโหมดการควบคุมความมั่นคง เครื่องหงนั้นจะทำงานโดยอัตโนมัติ ระบบจะหยุดทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อเกิดการหยุดนำ ถ้าเปลี่ยนไปยังโหมดอน ต้องการเปลี่ยนกลับมาใช้โหมดความมั่นคง ต้องกดปุ่มบวกและตรงตรงสองคนพร้อมกัน เมื่อหลอดแสดงโหมดความมั่นคงทสว่างขน แสดงว่ากำลังในโหมดความมั่นคง และโหมดสองคอโหมดตกนำ Waterhouse Mode Tower คอการกดปุ่มลบและสวดพร้อมกัน เมื่อหลอดสัญญาณของแทนเก็บนำจดขึ้นมาแสดงไว้ในโหมดแทนเก็บนำ ในโหมดเวลาจะแสดงผลเมื่อเครื่องมอหยุดทำงาน เราสามารถเห็นได้ว่าหน้าจอแสดงผลเป็น ศูนย์ ห้า สอง ตัว นั่นหมายความว่าเครื่องจักรจะต้องเริ่มทำงานนอกอย่างน้อย สามสิบ นาที เวลาตรงไว้คนสามารถเลือกได้เอง เช่นตรงค่าระดับในวอตโอให้เป็น สอง ศูนย์ นั่นหมายความว่าเครื่องจักรจะต้องเริ่มต้นขนไหมในครั้งต่อไปต้องรออย่างน้อย สอง ชั่วโมง ระบบแบบนกแกรมใช้เมื่อต้องการในแกวดนำ และโหมดสามคอโหมดการควบคุมความเร็ว นนคอโหมดการควบคุมโดยมอ เมื่อเรากดสวิตช์เป็นเวลา สิบ วินาที ในตอนนั้นตัวเครื่องจะเปลี่ยนไปสู่โหมดความเร็ว การควบคุมการทำงานและหยุดทำงานของเครื่องเพียงวัตถุต้องทำด้วยมอเท่านั้น